วันนี้เรามาเก็บเสาวรสกันค่ะเสาวรสต้นนี้แอรี่จะปลูกให้มันขึ้นต้นลิ้นจี่ค่ะพอเราก็แค่รอให้มันตกลงพื้นแล้วเราก็มาเก็บค่ะ ถ้าเสาวรสสุกคาต้นจะอร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้มาดูกันค่ะ ว่าตกแล้วกี่ลูก ไหนดูสิโอ้เจอหนึ่งลูก นี่
ให้โชว์สิ
นี่อาจจะหวานน่าดูเลยลูกนี้
ก็คือใช่ถ้าต้นที่เราปล่อยให้มันสุก แล้วก็ตกเองเนี่ย
จะหวานมาก
เดี๋ยวก็ตก
นี่ปะ ตรงเนี้ยหนูรอไว้เลยตรงนี้ตกเมื่อไหร่มาแน่นอน
ใช่ อ่าฮะ
เข้าไปดูข้างในก็มี
โอเคเข้าไปดูข้างในกัน นี่ป๊าป๊าเห็นข้างใน เดี๋ยวป๊าไปเอา ไปนี่ ไปเอา หนึ่งลูก สองลูก อาลีอะ
โห
ตะกร้า
อูมามิเลยวันนี้โหป๋าข้างตกเต็มเลยเดี๋ยวหนูลงไปเก็บนะ
โอเคหนูลงไปสิอ้อมไปจากฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวป๋าอยู่ข้างบนเอง นี่อีกหนึ่งลูก โอ้โหโดดลงไปเลย
ตรงนี้ก็มีหนึ่งลูก โหตรงนี้อีกสองลูก
อลากรคงชอบมากๆละ ของโปรดอลากรเลยนะเนี่ย
เราก็บอกสะใจเลยวันนี้พี่สาวเก็บมาให้เยอะมาก โหตรงนี้ก็อีกสองลูก โหตรงนี้ก็มี
เยอะเลย
เยอะมาก
เดี๋ยวป๋าโดดลงไปด้วยเอ้ย
วันนี้บอกเลยว่าฟินแน่นอน
อ่าฮะ
โหดูสิ เต็มตะกร้าเนี่ย
มีไหมนี่ไงนี่ลูกหนึ่ง
นี่ไงนี่ไง
ไหนดูสิโอ้โห
นี่
วันนี้เก็บได้เยอะเลยนะเนี่ย
เยอะมากเต็มตะกร้าเลยอ่ะ
เดี๋ยว นี่ไงหนูลืมไปลูกหนึ่ง เฮ้ยนี่ไง เนี่ย ลูกนี้ก็แก่ดีมากแล้วสีนี้
โห
มาแล้ว อ้าว ดูสิ โชว์ผลงานวันนี้ นี่โอ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีอู้ยยังเก็บไม่หมดเลยลูก
ถือให้ มีอีกเหรอ
นี่ เนี่ย อันนี้สายพันธุ์ไทยนุงเนาะ โอเคมีไหม
ไม่มีแล้วนะ
ถ้ามีมันจะกิ้งลงมานี่แหละ เดี๋ยวลองหาดูกัน อ่ะ ฝาหนูถือกล้องให้หน่อยโอเค
นี่จ้ะ
เดี๋ยวป้าแกะให้ สวยๆเอาสักลูกเนาะ นี่เอาลูกนี้
เอาวางตะกร้าบนพื้นกัน
จ้ะ ชิมไหม แต่ไม่ได้เอาช้อนมา
แน่นอนอยู่แล้ว
นี่เนื้อมันจะสวยขนาดนี้ ใส่ในกินไหมอ่ะหนูกินสิ
โห
หนูกิน หนูกินเดี๋ยวป๊าถือกล้องให้ ใช้มือเลย ใช้มือคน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 แล้วกินเลย
เอาลองไฟหน้าดูก่อน อร่อย เปรี้ยวๆหวานไม่เปรี้ยวหวานกำลังโอเคเลยค่ะ
สุขาต้นรสชาติดีกว่า นี่ให้ดูเนื้อ โอ้โห เนื้อแบบสวยมาก แอลลี่กินฟินเลย
โหหนูฟินขนาดนี้มันต้องพูดถึงอะไรก็จะฟินขนาดไหน
อารากอนชอบมาก อารากอนนี่กินวันหนึ่งนี่โห ถ้าเราไม่สั่งเบรกนี่ไม่หยุดเลยนะ ดูสิ วันนี้ได้เยอะเลยอ่ะ เดี๋ยว ออร์แกนิกก็จะประมาณนี้แหละผิวไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่รสชาติดีแน่นอน อร่อย อร่อยมาก อร่อยไหม ไปนั่งกินที่บ้านกันดีๆดีกว่า ไปเร็ว หมดยัง
ไม่หมดเลย นิ้วขวาละ
<laughs> ใช้นิ้วขวานละ เอาถือตะกร้าด้วยไปแล้วเดี๋ยวไปกินที่บ้านไป
นิดนึงขอนิดนึงขอนิดนึง
นี่ใต้ต้นลิ้นจี่ต้นนี้ฮะ นี่ข้างบนยังมีอยู่เลย เนี่ย นี่ตรงนั้นก็กำลังออกดอก อยู่ปลูกอยู่ที่หน้าบ้านเองเลยนะครับเนี่ย หน้าบ้านเอง เดินลงมาเห็นไหมมีมะละกอด้วย มีมะละกอ เดินลงมาหน้าบ้านก็มีผลไม้กินละ นี่ พอยัง
มาแล้วมาอีกนิดนึงนิดนึง
อีกนิดนึง ไป let's go ไปเลย อ่ะไปฝั่งนู้นเลยลูกขึ้นฝั่งนู้นเลย นี่กล้วยหอมทอง ก็ กำลังออกเลยครับ ให้ดูเครือนี้ นี่ไง